หรือจะบอกให้อาจารย์เบียร์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ตัดต่อวะเป็นการใส่ร้ายเนาะแล้วให้มันไปผิดพรบคอมเนาะ พี่หมีอาจารย์เข้ารายการยังอ่ะ อาจารย์เข้ารายการหรือยัง ผมอยากเสนอนะลองคุยกับอาจารย์หน่อยประเด็นนี้ก็คือว่าอยากคือเนื่องจากที่มันมีปัญหาตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันมาจากการตัดต่อ แล้วก็จากคลิปที่มัน เป็นแบบนี้มันเลยมีการตัดต่อกันก็เลยฟังกันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปอ่ะ ผม คุยได้ ครับอาจารย์สวัสดีครับคือเท่าที่มันวุ่นวายในสังคมตอนนี้คือมันมาจากการตัดต่อ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะเสนอว่าควรจะแจ้งความไหม ควรจะแจ้งความให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองในเรื่องของการใส่ร้ายอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็แจ้งไกลๆไกลๆไปไกลๆอ้อมๆไม่ต้องระบุตัวบุคคลแล้วให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจ ให้ตรวจสอบเอาฮะ ผมอยากเสนอคือหนึ่งมันเป็นเรื่องการป้องกันหนึ่งมันเป็นการป้องกันด้วยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครตัดอะไรตรงไหนยังไงแล้วเราต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องที่เขาไปทำไง เราก็แจ้งกว้างๆแล้วก็ปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจจัดการเราไม่ยุ่งเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเนี่ยมันก็น่าจะเข้าพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วที่มีอำนาจ ครับ ส่วนจะได้ผลอะไรขนาดไหนยังไงก็เป็นหน้าที่ของตำรวจยกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเป็นคนจัดการนะฮะ ผมมองอย่างนั้นเนาะ คือใจผมก็ไม่อยากให้ฟ้องใครหรือดำเนินคดีกับใครหรอกแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเกิดทำให้สังคมวุ่นวาย ผมฝากอาจารย์นิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้ก็แจ้งพี่หมีผ่านไลน์ผมมาอีกทีนึงก็ได้ครับ ครับผมตั้งสติก่อน โอเคครับครับผม มันจำเป็นมันถึงคราวที่ต้องจำเป็นแล้วเพราะว่าผมมองว่าทุกวันนี้มันวุ่นวายเพราะว่า มันเกิดจากการตัดต่อ อาจารย์โพด พี่ปรึกษาหน่อยสิเคสของอาจารย์เบียร์เคสของอาจารย์เบียร์ที่มันมีปัญหากันตอนนี้เนื่องจากว่ามันมีการตัดคลิปอะไรพวกนี้ แล้วก็มาใส่ร้ายโจมตีอ่ะ ถ้าจะแจ้งความเนี่ยควรจะแจ้งที่ไหนที่กองปราบหรือจะแจ้งที่ไหนแล้วก็จะแจ้งเป็นคำกล่าวโทษหรือคำร้องทุกข์แล้วก็ตัวบทที่เกี่ยวข้องคืออะไรอย่างเงี้ยช่วยสรุปให้พี่หน่อยได้ไหมเอาสั้นๆสรุปลงมาในกลุ่มก็ได้เดี๋ยวพี่ดูอีกทีนึง เป็นตุลาให้พี่หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวนะผมไม่ได้เป็นทนายให้อาจารย์เบียร์นะ พี่เห็นด้วยกับผมไหมมันจำเป็นแล้วอะไม่แจ้งเป็นบุคคลอื่นหรอกแต่ว่าแจ้งเป็นรวมๆไกลๆอย่างเงี้ย ให้ เราพิจารณาดูว่าสิ่งที่สังคมมัน วุ่นวายกันอย่างเงี้ยเพราะอะไร เดี๋ยวนัดเลยไหมอ่ะไปเลยไหมบ่ายนี้เย็นนี้นัดกันสัก4 โมงเย็นเนี่ยไปกองปราบเลย ไปเลยไหม นัดกองปราบเลยเนาะเย็นนี้เนาะเดี๋ยวโทรบอกนักข่าวไว้เลย ผมคุยกับอาจารย์แล้วเมื่อกี้ให้อาจารย์ไปคิด นะฮะอาจารย์บอกว่าจะไม่ฟ้องใครอย่าเลยครับผมปรึกษาไปแล้วผมไม่ได้บอกให้ฟ้องแต่ว่าผมแนะนำว่าให้แจ้งก็แจ้งในฐานะประชาชนนี่แหละเป็นคำกล่าวโทษไปแล้วก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองอ่ะดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็นี่ไงก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหมฮะแต่เพียงแต่ว่าให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองสอดส่องดูหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ไม่ใช่ว่าเอ้ย นะฮะพออาจารย์เบียร์ไม่ทำอะไรเลย คนที่ต้องมานั่งตอบคำถามคืออาจารย์เบียร์แล้วกับคนที่เขา ไปตัดคลิปอย่างเงี้ย แล้วสังคมมันวุ่นวายอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งตอบอย่างเงี้ยมันเสียหายขนาดไหน ผมไม่ฟ้องอยู่แล้วยังยืนการหลักเดิมว่าไม่ฟ้องแต่ว่าก็ปล่อยให้เจ้าที่บ้านเมืองเป็นคนดำเนินการอีกอย่างนึงเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันอาจารย์เบียร์ด้วยแล้วก็นอกจากนี้แล้วมันก็จะทำให้สังคมที่นู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังหน่อยใช้วิจารณญาณในการ กระทำการใดๆด้วยอีกอย่างน้อยมันก็เป็นการ save อาจารย์เบียร์เองด้วย นะฮะผมเห็นว่ามีประโยชน์นะแต่ว่าอาจารย์เบียร์จะว่าไงเดี๋ยวให้อาจารย์ว่าอีกทีนึงผมเห็นว่าอย่างนั้น